สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลมินอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลมินนะคะมีสาระน่ารู้นะคะ มาให้ทุกคนนะคะได้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะมินจะพามาดูหลายคนนะคะอาจจะสงสัยนะคะเรื่อง รถตัว Wildtrak นี้ที่มันมี Option ไม่มี Option มันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้พามาดูกันค่ะ อันนี้เป็นตัว Wildtrak ขับ 2 นะคะ ราคา 1,049,000 บาทค่ะ ตัวนี้ยังไม่มี Option นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพามาดูว่าต่างกันยังไงนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่เพิ่ม Option เนี่ย จะไม่มีเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหน้านะคะ เห็นได้ชัดเลย แล้วก็ด้านในตัวนี้จะไม่มีกล่องเรดาร์ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็ไม่มีกล้องซ่อนเอาไว้ตรงตาฟอร์ดตรงนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นกันชัดๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกล่องเรดาร์ด้านบน ตรงนี้นะคะ ค่ะประมาณนี้ แล้วก็มาดูกันด้านข้างบ้าง ด้านข้างนะคะ ตรง ใต้กล้องใต้กระจกเนี่ยก็ไม่มีกล้องที่มันเป็นกล้อง 360 องศาซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มี blind spot ตรงกระจกนะคะ นอกนั้นก็ ด้านข้างก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหลังก็ไม่มี blind spot เช่นกันค่ะ ส่วนข้างในนะคะยังเป็นเหมือนกันนะคะ มีกล้อง นะคะ ด้านหลังเหมือนกันนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงเหมือนกันเลยนะคะ มีปลั๊กตรงนี้เช่นกันนะคะเดี๋ยวพามาดูตัว Option บ้างว่า 50,000 เนี่ยได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ ตามมาดูกันค่ะ นะคะก็เป็น Wildtrak ขับ 2 เหมือนกันค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เพิ่ม Option นะคะ 50,000 บาทนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,099,000 บาทค่ะ แต่ตัวนี้เป็นสีพิเศษส้มอิฐเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยตรงจุดที่มิ้นชี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ 4 จุด นะคะ นี่ตามที่มิ้นชี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้มีเช่นกันนะคะ 4 จุด ค่ะ แล้วก็ มีกล่องเรดาร์ตรงนี้ เมื่อกี้ไม่มีเนาะ แล้วก็มีกล้องซ่อนอยู่ตรง ตาโลโก้ FORD ตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะ แล้วก็มีกล่องเรดาร์ด้านบนด้วยนะคะ ตรงนี้ ให้ตากล้องขยับไปใกล้ๆเนาะ แล้วก็ ตรง เนี่ยใต้กระจกอะค่ะมี กล้อง 360 องศาแล้วนะคะ แล้วก็มี blind spot ตรงกระจกตรงนี้นะคะ เป็นรูปรถ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ด้านหลัง ก็มี blind spot เช่นกันค่ะ แล้วตัวนี้นะคะอย่างอื่นนะคะก็เหมือนกันหมดเลย แล้วก็มีระบบนะคะที่รักษาความปลอดภัยนะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็นระบบ Stop and Go นะคะ แล้วก็มี Lane Keeping นะคะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวที่เพิ่ม Option นี้นะคะ ถ้าใครสนใจหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาหาเซลมินได้ที่ 092-841-6481 นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube ช่องมิ้นฟอร์ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ